มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ ลานปล่อยรถนะคะ หลายๆคนนะคะอยากมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนเพราะว่าการออกรถนะคะกับ PS Auto ไม่ยากนะคะ เราออกรถกันสบายๆง่ายๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะ เหนือใต้ออกตกนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะคะ และที่นี่ค่ะเราอยู่กันที่สาขาบ้านสวนชลบุรีนะคะ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรีนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาหาเราได้นะคะ เรามีร้านครัวซองนะคะ แล้วก็คาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ มาแวะถ่ายรูปปักหมุดนะคะ เช็คอินกันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะพลอยก็ขออนุญาตพาดูรถอีกหนึ่งคัน เป็นรถเข้าใหม่นะคะ รอได้ไงนะคะ มาปุ๊บต้องรีบรีวิวให้ดูนะคะ รถที่ร้านเราก็ประมาณนี้เลยนะคะ เข้าปุ๊บทำความสะอาดนะคะ ขัดเคลือบสีทำสปาฆ่าเชื้อ นะคะ ตรงไหนไม่หล่อนะคะ เราดูแลให้นะจ๊ะ นี่เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาแล้วคันนี้เป็น Honda Jazz V นะคะ เครื่อง 1,500 cc นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะคันนี้แล้วก็นี่นะคะ กระจังหน้าเท่ๆนะคะ โครเมียมลายเส้นตัดดำรถสีขาวนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็น LED ด้วยนะจ๊ะ คันนี้สเกิร์ตนะคะ รอบคัน ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางมิชลินนะคะ ยางมิชลินนะคะ ใส่ไว้ให้แล้วนะ นี่เป็นยางขอบ 15 นะจ๊ะ โอเคนะคะ สเกิร์ตนะคะ รอบคันนะคะ นี่กระจกค่ะ เป็นปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ ด้านบนมีครีบฉลามค่ะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังก็มีนะ กล้องหลังก็มาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวพลอยเปิดให้ดูนะ เปิดขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ ม่านนะคะ ม่านกั้นโซนนะคะ แล้วก็ ปูพรมยางนะคะ เข้ารูปนะคะ ทั้งคันนะคะ ได้ไปก็คุ้มจริงๆ นี่นะคะ รถเดิมไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ตัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะ เดิมจากโรงงานนะคะนี่ ให้ดูว่ารถนะคะ เดิมๆจริงๆ โอเคนะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังดำนะคะ เบาะพับได้นะคะ สไตล์ของแจ๊สนะ พับลงไปนี่คือจะราบที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอให้ดู อุ้ยอาจจะติดนี่นะ ปึ๊บนะคะ อาจจะติดตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะพลอยถือกล้องไปด้วย เอาเป็นว่าสามารถพับราบได้นะคะ 90 องศาเลยทีเดียวนะคะ ภายในก็ พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ ด้านหลังคันนี้นะอย่างที่บอกว่าเป็นเบาะที่พับได้ ปรับแยกได้นะคะ แต่อันนี้คือเราติดนะคะ แผ่นกั้นโซนอยู่นะคะ ไม่เน้นพับเนาะคันนี้นะคะ เน้นนั่งนะคะ นี่นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังดำนี่นะคะ เล่นลายให้ด้วยนะคะ คือเบาะฉ่ำสวยมากนะคะ พรมยางก็แข็งแรงนะคะ เพดานนะคะสะอาดสะอ้านเลยนะคะ ไฟกลางเก๋งนะ พร้อมใช้งานนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันที่คอนโซลดีกว่า มีของเล่นอะไรบ้างนะคะนี่คอยมาแอบเปิดแอร์แล้วเปิดเพลงไว้ละ <laughs> โอเค เบาเสียงนิดนึงนะครับ โอเคนะคะ คันนี้เดี๋ยวมาดูไมล์กันนะคะ รถปี 2018 นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 73,153 กิโลเมตรนะจ๊ะ ถือว่าน้อยนะคะ ที่วางแก้วดีไซน์สวยๆนะคะพวงมาลัย multifunction จอ touch screen ปุ่ม Push Start นะคะ จอใหญ่มาก คือจอแบบว่าใช้งานได้ดีเลยทุกคนนะคะ แบบ touch screen แบบง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ กุญแจได้ถึง 2 ดอกเลยนะคะ Smart Keyless เกียร์ออโต้นี่นะคะ book service ติดรถภาษีพรบต่อให้นะคะ ด้านบนนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ไฟหน้าเก๋งติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งคันพร้อมใช้งานนะคะ เข้าปุ๊บต้องรีบรีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เป็น Jazz V 1.5 ปี 2018 จบสดได้ที่ 529,000 บาทนะคะ ส่วนใครอยากผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะจ๊ะ ออกรถได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เตรียมเอกสารไว้นะคะ เรามีไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นถึงที่ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีเท่านั้นนะคะ และที่เหลือนะคะ รออนุมัติได้เลยนะคะ แล้วรอรับรถที่บ้านนะคะ เท่านี้เองนะคะ จองเพียง 1,000 บาท ใช้เป็นเงินออกรถ 999 บาทไว้รับรถได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้